สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ตีพอดีวันนี้ค่ะพี่ตีอ่ะจะทำ เห็ด จะเพาะเห็ดฟางค่ะ เพาะเห็ดฟางเพราะว่าเคยทำมาครั้งหนึ่งแล้วรู้สึกว่าเห็ดมันออกไม่ค่อยเยอะก็เลยสอบถามคนที่เขาเคยทำอยู่แล้วอะค่ะแล้วเราก็จะลองทำใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะครั้งที่แล้วเนี่ยรู้สึกว่าเห็ดจะออกมา ไม่เยอะเท่าไหร่อะค่ะแต่ว่าก็พอทำเป็นอาหารในครอบครัวได้นะคะเก็บได้ประมาณสองรอบเองนะคะแต่ว่าครั้งนี้ก็คือได้เทคนิคจาก ผู้รู้นะคะแนะนำมาก็เลย จะลองทำใหม่อีกรอบหนึ่งโดยการเพาะเห็ดฟาง ใส่ถุงปุ๋ย นะคะเพราะว่าที่บ้านนะถุงปุ๋ยเยอะมากเลยนะคะ ก็ถุงปุ๋ยเก่าเนี่ย แม่เก็บไว้เยอะมากก็เลยจะใช้วิธีเพาะใส่ถุงปุ๋ยเอาครั้งที่แล้วนี้ลองทำใส่แบบเป็นกองเตี้ยแต่ว่าทำในบริเวณบ้านนะคะทำไว้ไม่เยอะแต่ว่า รู้แล้วว่ามันเป็นเพราะอะไรอะไรเงี้ยค่ะครั้งนี้ก็เลย ใช้เทคนิคของผู้รู้ ลองทำใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะก็ ขั้นตอนแรกนะคะพี่ตีใช้ฟางข้าวฟางเก่าอะค่ะแช่น้ำไว้ประมาณ2ชั่วโมงนะคะแช่ไว้แล้วก็คือยกขึ้นมาพัก <coughs> พักไว้นะคะใส่เข่งพักไว้ก็คือตอนนี้ก็คือฟางมันก็จะแบบ เปียกชุ่มมากนะคะเนี่ยค่ะ เปียกชุ่มมากแล้วนะคะก็พักไว้ แล้วก็อุปกรณ์ที่มี ก็จะเป็นกะละมังนะคะเพื่อ มาทำเป็นส่วนผสมของเชื้อเห็ดนะคะ แล้วก็นี่สำคัญเลย เชื้อเห็ดฟางนะคะพี่ตีไปซื้อมาจาก ที่มอเกษตรค่ะเขามีจำหน่ายอยู่นะคะแล้วก็จะมีร้านอยู่ใกล้ๆแถวมอเกษตรอะไรเงี้ยค่ะก็คือเคยไปซื้อมานะคะ ในราคาก้อนละ15 บาทแต่ว่าพี่ตีจะเอามาผสม กับ ตัวนี้ ก็คือแป้งมันนะคะส่วนผสมของพี่ตีก็มีอยู่แค่นี้เองแล้วเราก็เอามาทำคลุกเคล้ากับเชื้อเห็ดฟางที่เรามีอยู่แล้วนะคะแป้งมันก็ถุงหนึ่งก็ประมาณ ครึ่งกิโลค่ะ ถุงหนึ่งประมาณครึ่งกิโลนะคะแป้งมันนี้ก็คือจะเป็นส่วนที่ทำให้เป็นอาหารของเห็ด เชื้อเห็ดเป็นอาหารของเชื้อเห็ดนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะเริ่มแรกก็คือว่าเห็นหรือเปล่าคะ เดี๋ยววางไว้ตรงขาก่อนละกันเนาะ แกะ เชื้อเห็ดฟางที่เราได้มานะคะ ก็มือล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เชื้อเห็ดฟางกำลังเดินดีมากเลยนะคะ เพราะว่าซื้อมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว จริงๆแล้วซื้อมาประมาณ 20 ก้อน แต่ว่าวันนี้จะทำ ประมาณ5ก้อนก่อนนะคะ เห็ดเริ่มเดินแล้วอะค่ะ ดูซิเขาอยากออกแล้ว มีเห็ด อยากจะออกให้เราทานแล้ว ค่ะ ก็จะแกะถุงออกก่อน จริงๆพี่ตีต้องใช้ถุงมือ แต่ว่ามือทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วแหละ ก็ใช้มือยีๆอย่างนี้ค่ะ ทำเหมือนกันทั้งหมด5ก้อน กลัวไม่เห็น ครั้งที่แล้วทำเป็นแบบกองเตี้ย ทำให้ที่บ้านเขาได้ทาน คือพ่อชอบทานเห็ดฟางอยู่แล้ว เขาจะเอามาทำเป็นน้ำพริกอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็แม่เขาก็จะแกง ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงหน่อไม้เยอะด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็เราไม่ต้องซื้อเห็ด เราก็จะทำเห็ดทานเอง อ๋อมีทั้งหมด6ก้อนนะคะ เตรียมไว้6ก้อน ดูสิ เป็นตัวก้อนเห็ดแล้ว ก็จะยีๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ก้อนเชื้อเห็ดเรียบร้อย เราก็ยีให้เป็นละเอียดแบบนี้นะคะ ให้ลักษณะละเอียดแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้แป้งมันสำปะหลังนะคะ ผสม ค่ะ เมื่อส่วนผสม คลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ถุงเนี้ยก็คือ ชุบน้ำให้เปียกก่อนนะคะ ก็นำฟางใส่ ลงไปได้เลย ค่ะ ใส่ประมาณนี้นะคะ ก็ความสูงประมาณนี้ค่ะ นี่ประมาณนี้นะคะ ค่ะ หลังจากใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ เชื้อเห็ดที่เราเตรียม ไว้แล้วนะคะ โรยลงไปให้รอบเลย เห็นหรือเปล่าคะ โรยลงไปให้รอบ เราจะทำแค่ชั้นเดียวค่ะ ก็กดลงไป แบบนี้นะคะ ทำแบบนี้ ให้ดูนะคะ ทำแบบนี้ ทุกถุงที่ รู้สึกว่าพี่ตีจะทำทั้งหมดประมาณ6ถุงนะคะ ทดลอง ก่อนนะคะ 6ถุง จะทำวันนี้ตั้งใจจะทำทั้งหมด6ถุงนะคะ แล้วเราก็จะต้องใช้เชือกรัดปากถุงแบบนี้นะคะ แล้วก็แขวนไว้หรือว่าตั้งไว้ก็ได้นะคะ ทำเสร็จแล้วนะคะ จริงๆแล้วว่าจะตั้งใจทำแค่6ถุงแค่นั้นเองนะคะ ก็ได้ทั้งหมด 20 ถุงนะคะ จากก้อนเชื้อเห็ด 25 ก้อนนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวจะเริ่ม นี่ค่ะให้ดูเป็นตัวอย่าง อันนี้คือใช้ถุงใหญ่พอดี เจอถุงใหญ่ด้วยที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวมาเริ่ม วันนี้พี่ตีจะไม่ใช้วิธีแขวนกับต้นไม้นะคะ จะตั้งไว้บริเวณร่มบริเวณป่า ร่มแถวๆนี้นะคะ ใช้ฟางเก่าที่เราแช่ไว้แล้วเหลือนะคะ ปูพื้นก่อนเลย เพราะว่าเราจะตั้ง ค่ะหลังจากคลุมไว้ทั้งหลังจาก มัดปากถุงครบทั้งหมดแล้วนะคะแล้วก็ใช้ผ้ายางคลุมนะคะหรือไม่ก็ตามด้วยฟางอีกรอบนึงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็รอประมาณ4วันนะคะแล้วเราก็มาทำการตัดใยเปิด ปากถุงนะคะแล้วก็ดูเป็นใยสีขาวแล้วก็เอาน้ำลดอีกรอบนึงแล้วก็มัดปากถุงคลุมไว้อีกเหมือนเดิมนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ